ทหารบกตำบลท่าวาสกรีแล้วนะครับ ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสระบุรีนะครับได้ประกอบพิธีวางพวงมาลา นะครับและเมื่อท่านเดินมาถึงที่บริเวณด้านหน้าของ อนุจะเข้าประกอบพิธีวางพวงมาลานะครับบริเวณที่ อนุสาวรีย์รำลึกถึงนะครับทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่ 1ทั้งสองนายทุกท่าน ครับลำดับต่อไปกันด้วยความเคารพอย่างสูงครับท่านอภิชาติโตดิโลกเวชผู้ว่าการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นวันทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่ 1ถือเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของ เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่า เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 1เป็นการประกาศเกียรติยศของชาติไทย และแสนยานุ ในสงครามโลกครั้งที่ 1ประเทศไทยได้สูญเสียทหารหาญของชาติมกราคมพุทธศักราช 2461 วีรกรรมแห่งการจะได้ยกย่องเทิดทูนเกียรติคุณความดีของท่านทั้งสองนี้ท่านสถิตอยู่ณพิภพใดขอได้โปรดรับทราบไว้ด้วยว่า
ครับ ปีพุทธศักราช 2439 ถึงแก่กรรมในฝรั่งเศสในขณะที่